สวัสดีครับ ผมบอยครับ วันนี้นะครับบอยนำรถยนต์ Everest นะครับมารีวิวให้เพื่อนได้ชมกันนะครับคันนี้จะเป็น Everest Titanium ขับสองนะครับต้องบอกว่าเป็นตัวท็อปของขับสองเลยนะครับก็เดี๋ยวดูว่าคันนี้นะครับมีการตกแต่งวันเพิ่มเติมอะไรบ้างนะครับเชิญรับชมครับ Everest Titanium Plus ขับสองนะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ สองร้อยสิบ แรงม้านะครับแรงบิดอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันนะจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดนะครับคันนี้ก็ต้องบอกว่า อ่าเป็นรุ่นยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ชอบขับสองนะครับ อ่ะตัวรถนะครับคันนี้นะครับมีการตกแต่งเพิ่มเติมนะครับก็คือชุดแต่งวิกเตอร์นะครับชุดสเกิร์ตวิกเตอร์นะคันนี้นะครับก็ทำเป็นสีเทาสีเดียวตัวรถนะครับแล้วก็ตัดชายด้านล่างเป็นสีไทเทเนียมนะครับทางร้านเขาเรียกว่าสีไทเทเนียมคือออกสีเทาๆนะตัวรถก็มีเซ็นเซอร์ด้านหน้าสี่จุดนะครับ มีกล้องรอบคันสามร้อยหกสิบองศานะครับมีระบบ เบรกอัตโนมัติพร้อมตรวจจับถนนนะครับแล้วก็ cruise control แบบรักษาระยะห่างนะครับ stop and go นะครับ อ่า ตัวไฟตัดหมอกเนี่ยสามารถอ่าจะปรับตาม มุมเลี้ยวของอ่ารถนะครับเวลามุดหมุนพวงมาลัยด้านซ้ายไฟตัดหมอกด้านซ้ายก็จะติดนะครับผมตัวนี้ กระจังหน้าลูกค้าใช้เป็นตัวเดิมนะครับอ่า แล้วก็ด้านข้างนะครับจะมีคิ้วล้อนะครับคิ้วล้อสีดำนะครับขนาดสามนิ้วนะเป็นคิ้วแบบแนบนะครับคันนี้ลูกค้า ใช้แบบแนบนะครับเพื่อให้กับ เรียบหรูนะครับตัวล้อแม็กนะครับเป็นล้อแม็กขอบยี่สิบนะครับยางกู๊ดเยียร์นะครับซีรีส์ยางที่ สองห้าห้าทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบนะครับผม ตัวไทเทเนียมเนี่ยต้องบอกว่าเน้นเป็นโครเมียมนะครับไม่ว่าจะเป็นกระจกมองข้าง มือเปิดหรือว่า ตัวคิ้วโครเมียมนะครับ คิ้วขอบกระจกนะครับ หลังคาด้านบนเป็นสีบรอนซ์นะครับตัว ฟิล์มคันนี้ติดเป็นฟิล์มเซรามิกความเข้ม หกสิบเปอร์เซ็นต์ ด้านหน้านะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ รอบคันนะครับ มีกันสาดนะครับผมอ่า ด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายตัวไฟท้ายเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี Signature นะครับแล้วก็คันนี้ก็ ต้องบอกว่าเลือกเป็น ชุดแต่งวิกเตอร์เป็น ในส่วนของ ไฟท่อสี่เหลี่ยมนะครับทำสีเทาตัดกับสีไทเทเนียมแบบนี้นะครับ ดูด้านในกันนิดนึงนะครับผม ด้านในสำหรับรุ่นไทเทเนียมเนี่ยจะมีไฟ ambient นะครับไฟ ambient สีฟ้านะครับ อ่า ambient สีฟ้า อ่า เปิดให้ดูนิดนึงนะครับ อ่าแบบนี้นะครับแล้วก็เบาะหนังนะครับคุณอ่าเบาะหนังทั้งคันนะครับแล้วก็มีปรับ เบาะไฟฟ้านะครับคู่หน้าแล้วก็เบาะแถวสามนะครับ ตัวพวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัยไฟฟ้ามี Adaptive Cruise Control แบบรักษาระยะห่างนะครับ Stop and Go นะครับแล้วก็ตัวของเรือนไมล์ขนาด สิบสอง นิ้วนะครับ หน้าปัด สิบสอง นิ้วนะครับแล้วก็มีแอร์แยกซ้ายขวานะครับ ตัวรถก็ มีที่ชาร์จไร้สายนะครับ ยู เอส บี Type A Type C ครับเกียร์ สิบ สปีดที่ไปบอกนะครับแล้วก็เบรกมือไฟฟ้า Stop and Go นะครับมีมาให้ครบเลยนะครับสลูปด้วยนี่คันนี้นะครับมีแบบนี้เลยนะ อ่าคันนี้บอกว่าเดี๋ยวต้องรีบไปส่งลูกค้าที่โคราชด้วยอาจจะรีวิวได้ไม่ครบทุกฟังก์ชันนะแต่เอามาดูให้ดูสไตล์การตกแต่งนะครับว่าการตกแต่งเนี่ย ถ้าเป็นไทเทเนียมนะครับแต่งใส่ชุดแต่งวิกเตอร์เนี่ยจะสวยประมาณไหนนะครับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้บอยด้วยนะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ